เบิดแล้วงัวขายเบิดละ
ให้ถามอีกเทื่อนึงเนี่ยสถานะตอนนี้ยังโสดหรือบ่โสด
โสดค่ะ
โสดนี่
โสดตลอด
<laughs> โสดตลอด
โสดตลอด แต่ก็โสดนั่นล่ะ
งามหนีเด้อมันสิสนคนงาม
น้องโอปอ
มีแต่คนนี่ยังขายบ่ออกงัวน่ะขายเบิดแล้วมื้อนี้
น้องโอ ครับ น้องโอปอครับพี่น้องเพิ่นกลับมาทักทาย
FC ค่ะ
เยี่ยมเยียน FC ทั้ง พี่น้องทั้งสนามกุลเรือคำครับมื้อนี้ มาอยู่บ้านโดนบ่งวดนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆกันเรื่อยๆก่อน
ฮะหมายความว่าจั่งใดเรื่อยๆ เรื่อยๆก่อน
หลีกเด้อหัวส้นคนเด้อเด้อ
เอาหลีกเด้อ
ห่วย
หลีกเด้อหลีกเด้อหัวส้นคนเด้อ
บ่เลือกคนงามคนขี้ร้ายเด้อพี่น้องเอ้ย
ส้นดีๆเด้อคนงามนี่ส้นดีเด้อนี่นั่นเห็นบ่
อันซนคนงามนี่มีแต่เจ้าล่ะอยากสิซน <laughs> พี่น้อง FC เขาเจ้าทักทายเข้ามาคือฮอดน้องโอปออยู่ว่าซั่น
คิดฮอดคือกันนั่นล่ะ
ฝาก ฝากทักทาย FC นะ
ทักทายจั่งใดล่ะ
วางใดก็ว่าไปตัว
คันสิขายงัวก็มื้อนี้ก็ขายเบิดแล้วแหม
สิบ ครับ
มื้อนี้เอามาขายเบิดซุโตเลย
ก็มางวดนี้ก็สิไป น้ำตลาดงัวอีกคือเก่าอยู่บ่หรือจังใดหรือแล้วแต่โอกาส
แล้วแต่โอกาส
แล้วแต่สถานการณ์
แล้วแต่สถานการณ์
ครับ
แม่ก็บ่อยากให้ไปปานใด
บ่อยากให้ลงกรุงเทพ
บ่อยากให้มาตลาดงัว
โอ้ มันบ่ใช่แม่ว่าคน
มันเมา
ยับออกไหม
<laughs> มันเมา
แล้วพอมันมาแล้วมันกินแต่เหล้าแล้ววะ
<laughs> ครับผม โอ้ยคุยกับคนงามเนี่ยก็บ่ได้ห้อยทมมาเอื้อนพี่น้องเอ้ย
คันผู้สาวมาตลาดเราบ่ค่อยอยากไปทายงัวดอก
ยับไป
เบาก็ห้องไปอันเอาเบียร์เพิ่นจะซื้อเบียร์ให้นะ
ทางนั้นเอื้อนอีกแล้วโอ้ย
เบาโลเราจะซื้อเบียร์ให้นะ
ไป เฝ้าแล่นกันเขาเอื้อนไปเอาเบียร์นั่นครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นผมเอาเดี๋ยวไปหาเลาะหาห้อยทมครับผม
บ๊ายบาย มื้อนี้ขายงัวเบิดแล้วมื้ออื่นจั่งว่ากันใหม่
หมานขนาดเนาะครับผม ฝากน้องโอปอครับผมผู้ใดขึ้นฮอดขึ้นถึงเพิ่นอยู่กลับมาเยี่ยมมาเยือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พุ่นเราถ่าทายงัว
<laughs> กลับมางวดนี้แห่งผู้ดีครับป่วยรวยอยู่พี่น้อง
อันล่ะ
ครับ โอ้กินเบียร์มื้อนี้คือสิหมานเนาะพ่อเนาะ
บ่ได้กำไร4,000
จังหวะแล้ว แต่เก่าเห็นแต่อัน ขวดน้อยขวดใหญ่มื้อนี้กินเบียร์เว้ย โอ้ ได้การแล้วมื้อนี้ก็ได้ ออกงา
กินเบียร์บ่มื้อนี่ไว้งา
จังหวะ
โอ้ยเบียร์บ่ได้ซื้อดอกซื้อให้เพิ่น
ครับ
เพราะว่าธรรมดากินเหล้าขาวดอก
ปกติเห็นแต่อันขวดกล่องจนพูนอยู่ซั่นดอกเลาะนี่
เท่าบาทละบางแดง
หัวหน้ามาเปลี่ยนมากูหน่อยผมไปผมซื้อ2,000ไป
ตัวใด
นั่น จักโตเดี๋ยวนี้ สองตัวคือกันนั่นแหละผมซื้อ2,000เอาว่า โอ้ยกระบุตืมนี่เนาะ
ตัวแดง24ตัวขาวเท่าไหร่พ่อ
ตัวขาวเท่ากัน
24
48
สองตัวนี่48ว่าผูครับสูงก็สิประมาณ130บวกจักหน่อยครับพี่น้อง ตัวละ24ครับ มันสิกลับแล้วครับ เท่าไหร่ก็พ่อพันเท่านี่ 6,500มองขายหรือมองต่อได้อยู่พ่อ มองขาย
ซื้อแล้ว6,500
โอ้ซื้อมา6,500 <laughs> ก็เจ้ามาให้เท่าไหร่ก่อน ให้6,000ว่ามันได้ถือกแล้วก็ยังมาให้กันถือกก็เก่าอยู่ โอ้ขาด500 ครับ ว่าสิได้ทืนคืนจัก500ก็มีแต่ผู้มาให้ขาด สูงก็สิประมาณ90เซนนี่แหละ ผู้น้อย65ครับ ครับ น่าจะ ผู้น้อยน่าจะถือที่สุดในตลาดครับตัวนี้ มีแต่ผู้มาให้ขาด <laughs> พอพันครับพี่น้องพอพันหลัก <laughs> เอาไปเลี้ยงใช่ป่ะห้อย
หาเบิ่งครับหาเบิ่ง
ครับ เข้าตาอยู่ว่ามื้อนี้
บ่ครับบ่ครับว่าท่านได้เข้าอยู่
มันเป็นจังไดซาเฮาเบิ่ง เฮาหาแบบใด
หาแบบงามจักหน่อยแหละครับ
โอ้ หางามๆเหลี่ยมๆซอๆใสๆไปซั่นล่ะว่าติ
ครับผม
ครับส่วนมากก็เป็นแม่แยกลูกเนาะเหลือเบิ่งก็ซั่นก็เป็นแม่ลูก มีงบในใจบ่เฮาได้ตั้งไว้บ่ คิดว่า
มีอยู่ครับมีอยู่
แสนลงบ่
แสนขึ้นหมดแล้วครับ
โอ้แสนขึ้น โอ้ยงัวแสนขึ้นผมยังบ่เห็นอยู่มื้อนี้
กล้วยครับ
โอ้ควายเนาะ ครับครับนึกว่าเบิ่งงัวหาเบิ่งควาย สอบถามข้อมูลพี่น้องเพิ่นมาหาเลาะเบิ่งควายครับอยู่ตลาดกุลคำมื้อนี้ ยังบ่ทันเข้าตาว่าซั่นนะ นี่ผู้น้อย65ครับตัวนี้ ถูกสุดในตลาดนั่นตัวนี้ล่ะพี่น้อง ได้แต่ทุนเพิ่นก็สิขายพี่น้อง65
นั่น แก้เสือกแล้วบานนี้
แก้เสียแล้วไอ้นั่นแก้เสียแล้วไอ้นั่นเอาแล้ว บ่ซื้อรถ400นั่นตัวขายบ่เฮ้ย
โอ้ยถามอ้ายเขา
รถ 100เนี่ย
อ้ายเพิ่นไปซื้อมาไว้เฮา
400 เฮาสิเอาน่ะ ให้เพิ่นไปเฮ็ดใบเอา
ไว้พิเศษให้เพิ่นไปซื้อเด้อ มื้อนี้ได้ของถืกมา ผู้เฒ่าซื้อ
บ่ ไผก็อย่าเพิ่มจับให้แต่ว่าเราเป็นคนบอกก่อน
ผู้ใดอยากซื้อจังไปให้กำไรเรา มันบ่กล้าเฮ็ดดอก บ่คือข่อย
บ่เจ้าบ่
100 เดียวนี่ เขาเซาขายแล้วบาดนี้
เงิน 100 เดียวนึง เดี๋ยวเด้อเฮ้ย
ของถืกแล้ว
ให้ผู้เราให้ก่อนนี่
เขาจะขึ้นรถบาดนี้
ฮ้องนำเทือดๆ บาดนี้
400 นี่เฮ้ยขาย ให้ผู้เราต่อก่อน ผู้ใดจะขายกำไรเรา
ขายไปแค่บาดนี้
ญาติเสื้อกันแล้ว
อยากให้กำไรเราก็มาซื้อนำเรา
สิขายเท่าใด ขายเท่าใดก็มองขาย
ขาย 14,400 ครับ
14,400
เออ
ไปแก้เสื้องานนี้จะเขามาให้เจ้าเลยนี่ ว่าอยากให้เจ้าได้
ขายได้
เลือกไว้วัน เลือกไว้วัน 400 เลย ให้ผู้เราต่อก่อนซะ
หมู่ขายก็ขายเลย
โอ้ย เอาขายพอ
สูงเท่าใดพ่อคิดว่า
มัน 120
120 เนาะ 14 สี่เด้อ 120 บวก สูง 120 บวก
122 23 อยู่ดอก
ครับ 14,400
14,400 รู้ล่ะ
ได้แล้ว นี่ผู้ได้
เอา 400 แล้ว
เออ เอา
เจ้าจ่ายแล้ว เจ้าจ่ายแล้ว 400
ต่างคนต่างหาเงินนั่นล่ะ
อยากให้เราได้
เอา
เพิ่นได้หมู่ขายซื้อ
ห้อยกับห้อยครับ เพิ่น
พยายาม
วิธีการซื้อขายเพิ่นแบบนี้แหละพี่น้อง จูงจากหม่องหนึ่งมาหม่องหนึ่ง ราคาเปลี่ยน ได้กำไร 400 500 ก็ปันกัน ปันกันค้าขายครับ ผู้น้อยครับ สูงประมาณ 120 บวก ขายที่แรก 14,400 แล้วก็มาให้กำไรกันต่ออีก 400 เป็น 14,800 ครับ บรรยากาศการซื้อควายครับ บรรยากาศการซื้อขายควายครับ ทั้งตลาดกุดเรือคำครับ สนามกุดเรือคำมื้อนี้พี่น้อง ทุกวันพุธครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ครับ บ่ว่าสิเป็นทั้ง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook สบายใจฟาร์มครับผม เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
5,000 เด้อ